เกิดอะไรขึ้น ดราม่าไม่หยุด หมอลำแพรวพราวแสงทองโพสต์ ชี้แจงเรื่องตัดโชว์น้องเพลงพิมรดา เกิดประเด็นดราม่าขึ้นอีกแล้วค่ะ เมื่อคืนที่ทำการแสดงนะคะพี่น้อง FC ชาวเน็ตหลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์ล่ะค่ะ บอกว่าทำไมถึงตัดโชว์น้องเพลงพิมรดาออกว่าซั่นค่ะพี่น้อง ทางหมอลำแพรวพราวก็เลยมาโพสต์ชี้แจงว่าจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง หมอลำแพรวพราวโพสต์นะคะ ในเฟซบุ๊กส่วนตัวค่ะ เพิ่นบอกว่า ดราม่าไม่หยุดเรื่องตัดโชว์น้องเพลง เป็นจั่งใดนั้น มื้อนี้อุ้มมีคลิปบางช่วงบางตอนของแม่แพรวกับน้องเพลงมาชี้แจงให้ฟังค่ะพี่น้อง ไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาถ่ายคลิปกับลูกสาวพี่น้องค่ะ ดรามงดราม่า ฮอดแชทหาข่อย แชทหาแม่ยุ้ย เรื่องว่าตัดโชว์น้องออก หลังจากที่เปิดวงแม่นบ่ ก็โชว์น้อง แล้วก็ตั้งใจทำโชว์ให้น้องนั่นแหละ แต่ว่าน้องนั่นเสียงบ่มี เป็นไข้ แล้วก็มื้อนั้นมาลำสอดแจ้ง มาที่นี่เฮาก็เบิ่งอยู่ว่า หนึ่งหน้างานพร้อม หน้างาน เวลาในการแสดง เวลาบางเทื่อเวลามีจำกัดจังซี้นะค่ะ แต่ใดๆ คือช่วงนั้นคือหลังจากเปิดวงปุ๊บคือน้องเป็นไข้ น้องบ่มีเสียงนะคะ มาที่นี่คันสิ คือจั่งว่ามื้อไปขึ้นเวทีพ่อวี ก็คือเสียงบ่มีเลย
บ่มี
ก็มีดราม่าโน่นนี่นั่นแม่นบ่ เฮาสิมาบอกว่าตัดอันน้องออก บ่ผลักดันน้อง อย่างที่บอก ผลักดันทุกคนค่ะ บ่ว่าจะเป็นน้องเพลง หรือผู้ใดก็ซ่างในวง เราผลักดันทุกคนเท่าเทียมกันนะคะ เท่าเทียมกัน คือตอนเนี้ยน้องเพลงบ่ได้มีสัญญากับค่ายกับหยังเด้ ไม่ได้มีสัญญา และแม่แพรวไม่ได้ผูกมัดอะไรใครเลย ทุกคนมีสัญญาฉบับเดียวกันคือปีต่อปี ปีต่อปี บ่ได้มีผู้ใดมาเซ็น 5 ปี 10 ปี หรือ 3 ปี เพราะอะไร เพราะว่าปีนี้มันเป็นปีที่แพรวกะเคลียร์เจ้าของทุกอย่างแล้วก็เป็นการเริ่มต้น อย่างที่ทุกคนเห็น กะ มันเป็นปีที่มันจะพิสูจน์ตัวเราเอง ไม่ว่าจะเป็นแพรวพราวหรือว่าทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนมีสัญญาแค่ปีต่อปี ทุกคนหลังจากจบปีนี้แล้วใครจะต่อหรือไม่ต่อ มันก็เป็นดุลพินิจของแต่ละคน เพราะฉะนั้นแล้วคุณแม่ผลักดันทุกคน สคริปต์หรือหยังกะซ่าง เฮาบ่ได้เจาะจงว่าต้องดันผู้นี้เป็นพิเศษหรือบ่พิเศษ แต่ว่าเป็นบางงานหน้างาน ถ้าผู้ใดติดตามอีหลีก็จะฮู้ว่าแม่แพรวนี่จะบ่ได้เลือกว่าฮักผู้นี้ซังผู้นี้บ่มี แต่ว่าเรารักทุกคนเท่าเทียมกัน แต่น้องเพลงก็จะมีความโดดเด่นย้อนว่าน้องมีเพลงที่มันโด่งดัง นั่นก็คือฮอยใจบั้งไฟแสน เพราะฉะนั้นแฟนคลับ FC ก็ต้องเปิดใจ บ่แม่นว่าอันนั้นอันนี้สิมาโจมตีหรือว่าโวยวาย แต่ว่าสำหรับแม่แพรวหรือว่าน้องเพลง แม่ยุ้ยไม่เคยมีปัญหาอะไรใดๆ เลย แม่บอกว่ามื้อนี้สัจจะสคริปต์แบบนี้ น้องก็บ่เคยว่าอันนั้นอันนี้ ไม่เคยมีงอแงหรือว่าอีหยัง ไม่เคยมี ทุกคนคือให้เกียรติเรา แล้วก็เราก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ อย่าสิมาหานั่งดราม่าเถาะ อันนั้นดีกว่า เสริมดีกว่าเนาะ อย่าสิว่าอันนั้น
นั่นล่ะค่ะพี่น้องเนาะ ตามคลิปที่แม่แพรวกับน้องเพลงชี้แจงไปเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็บ่ได้ตัดโชว์น้องเพลงพิมพ์รดาออกเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าน้องไม่สบายบ่มีเสียงนะคะเนาะ มาฟังคอมเมนต์จาก FC กับชาวเน็ตกันค่ะ เพิ่นบอกว่า ที่ดราม่าเรื่องน้องเพลง เห็นตอนที่ร้องตอนขึ้นที่ศิลปินภูไทหรือเปล่าคะ เสียงน้องหาย คนเอาไปด่ากันเยอะแยะไปหมด ขนาดเราเข้าไปเห็นยังทนไม่ได้ ต้องไปบอกว่าน้องไม่สบาย เสียงน้องไม่มี เป็นกำลังใจให้น้องกันเถอะค่ะ อย่ามาแบบนี้เลย ว่าซั่นค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาเนาะค่ะเนาะ น้องเพลงจากส่วนตัวน้องเสียงเพราะเสียงแหบมีเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง แต่น้องยังไม่เก่งไม่แกร่ง น้องยังต้องการประสบการณ์บนเวทีจากหลายคลิปที่เห็น ที่ดราม่าน้องเสียงสั่นคุมเสียงไม่ได้ เพราะน้องจะเร่งและรีบตามดนตรี อยากให้ลดความเร็วของดนตรีลงอีกนิดนึงค่ะ น้องจะควบคุมเสียงได้ดีขึ้น อีกอย่างอยากให้น้องร้องเพลงของน้องเองที่ร้องกับแม่จิน เพราะจะได้เป็นการโปรโมทเพลงของน้องไปด้วย และน้องจะทำออกมาได้ดีค่ะ ด้วยรักและห่วงใยจ้า น้องเพลงหนูทำได้อยู่แล้ว พัฒนาตัวเองต่อไปจ้า FC กลับเข้ามาคอมเมนต์ต่อค่ะ เพิ่นบอกว่า เห็นด้วยค่ะ เพลงที่ร้องกับแม่จินไม่เห็นน้องร้องเลย เห็นด้วยอย่างยิ่งครับ เพลงเจ้าของมีเยอะแยะ น้องไปร้องเพลงคนอื่นทำไม ว่าซั่นค่ะพี่น้อง คือบ่ร้องเพลงเจ้าของ ไปร้องเฮ็ดหยังเพลงผู้อื่น เพิ่นว่า แล้วก็มี FC กับชาวเน็ตเข้ามาตอบคอมเมนต์นี่ เพิ่นบอกว่า ต้องถามแม่พอพอว่าเพลงที่ร้องคู่กับแม่จินร้องได้ไหม ติดลิขสิทธิ์ไหมคะ เพิ่นว่า อาจจะติดลิขสิทธิ์ค่ะ ว่าซั่นพี่น้อง แล้วคอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่า น่าจะร้องได้นะคะ เพราะน้องก็เคยร้องเพลงภูมโนรมย์ที่น้องร้องกับแม่จิน น้องก็ร้องบนเวทีมาแล้วค่ะ ส่วนตัวก็ชอบเพลงน้องที่ร้องกับแม่จินด้วย ฮักคนหมดใจก็เพราะ เพลงใหม่รักสลายที่งานไหมก็เพราะค่ะ เนาะค่ะพี่น้อง มาฟังคอมเมนต์ต่อมาค่ะพี่น้อง เพิ่นก็บอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง FC แค่แอบน้อยใจนิดนึงจ้า ผมละคนหนึ่ง ฮ่าฮ่า แต่ยังไงก็รักและติดตามแพรวพราวและวงแสงทองเหมือนเดิมครับ เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ ทำถูกแล้วค่ะ เวลาน้องร้องเพลงหายใจบ่ฮอดท้อง พลังเสียงไม่มีเลย เวลาคนเอาไปโจมตี มันจะถูกของเขา เพราะเสียงไม่มีความไพเราะเลย ว่าซั่นค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เพิ่นบอกว่า พอพอพูดถูกแล้ว นางรักทุกคน ดูที่หน้างานว่าใครจะควรแสดงแบบไหน ว่าซั่นค่ะ คอมเมนต์ต่อมา คนที่เป็น FC จะรู้ครับ ให้กำลังใจทุกคนในแสงทองครับ เพิ่นว่าค่ะ คุณแพรวพราวหรือแม่ยุ้ยคือรักทุกคน เข้าใจตรงกันและเป็นกำลังใจค่ะ เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ FC ต่อมาค่ะพี่น้อง เพิ่นคอมเมนต์ว่าจังซี่ล่ะค่ะ กำลังใจค่ะ แต่น้องเพลงต้องร้องเสียงให้ชัดและแกะเพลงใหม่ๆ ให้ได้เยอะๆ เพลงคู่ด้วยเผื่อร้องกับน้องอาร์ต ว่าซั่นค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เพิ่นบอกว่า น้องเพลงขึ้นเวทีร้องหมอลำที่ร้องกับแม่จินบ้างนะคะ ชอบนักร้องหมอลำจ้า ว่าซั่นค่ะพี่น้อง FC ท่านต่อมาก็บอกว่า เชื่อฟังแม่แพรวและพัฒนาตัวเองนะคะน้องเพลง หนูเก่งอยู่แล้วค่ะ เหมือนแม่แพรวพูด อยู่บนเวทีต้องทำให้เต็มที่ไปเลยค่ะ FC รักหนูมากนะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่า คุณยายขออวยพรให้น้องแพรวพราว งานราบรื่นจ้า เป็นกำลังใจให้หนูแพรวพราวนะ และทีมงานทุกๆ คนค่ะ ว่าซั่นค่ะพี่น้อง แม่แพรวทำดีที่สุดแล้ว เพิ่นว่าเนาะค่ะ FC แล้วก็ชาวเน็ตก็เข้ามาให้กำลังใจแม่แพรวพราว แล้วก็น้องเพลงพิมรดาเด้อ ยังไงแล้วนะคะก็ฝากพี่น้องเด้อนะคะเนาะ ติดตามหมอลำแพรวพราวกับน้องเพลง คอยให้กำลังใจน้องด้วยนะคะทุกคน ค่ะ ขอบคุณพี่น้องเด้อที่รับชมคลิปนะคะ มานำกันจนจบ พี่น้องฟังคลิปแล้วมีความคิดเห็นจั่งใด สามารถคอมเมนต์ลงใต้คลิปได้เด้อค่ะพี่น้อง คอมเมนต์เข้ามาให้ฟังแหน่ว่าฟังคลิปแล้วเป็นจั่งใด ถ้าพี่น้องผู้ใดยังบ่กดติดตาม ฝากกดติดตามนำแหน่เด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องไว้นำเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้อุ้มก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้อุ้มต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้า